ร่างกายของคุณที่คุณได้รับมาตั้งแต่แรกเกิด เป็นเครื่องจักรชีวภาพที่สมบูรณ์แบบ สามารถปกป้อง คุ้มครอง แล้วก็ตอบสนองต่อคำสั่งของคุณ ให้นำคุณไปจุดหมายที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เวลาที่เราดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆ เราอาจจะเผลอทำอะไรที่ขัดขวางการทำงานของร่างกาย จนทำให้ร่างกายไปก่อนเวลาอันสมควร แล้วสังเกตดูเด็กๆสิคะ ถ้าเด็กๆล้ม เด็กๆก็แค่ลุกขึ้นยืน มีแผล แผลก็หายเร็ว แต่ถ้าผู้ใหญ่ล้มกลายเป็นเรื่องใหญ่ บางครั้งถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว โรคติดเชื้อในเด็ก เด็กก็สามารถมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็หายได้อย่างดี โดยไม่เหลือร่องรอยความเสียหายถาวรไว้ แต่ว่าในผู้ใหญ่ล่ะ โรคบางอย่างที่เป็นกับเด็ก เด็กไม่เป็นอะไร แต่ผู้ใหญ่อาจจะถึงตายเลยก็มี ทีนี้ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจระบบสรีระ ชีวะ ก็การทำงานต่างๆของร่างกายได้ ก็จะทำให้เราสามารถส่งเสริมการทำงานของร่างกาย หรืออย่างน้อยไม่ไปขวาง ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาสู่สภาวะที่ดีมีประสิทธิภาพ ร่างกายยืดหยุ่น ไม่มีโรคประจำตัว และดูเด็กได้อีกครั้ง หมอมัทได้ศึกษาเรื่องนี้มาตลอด และหมอมัทก็เหมือนกับเป็น Living proof คือเป็นหลักฐานที่มีชีวิตให้คุณเห็นได้ว่าคนเราสามารถรักษาความอ่อนเยาว์ได้นาน นานกว่าที่เคยเข้าใจกัน และตอนนี้หมอมัทก็ยังแบบสนุกกับการทำเรื่องนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เรียกได้ว่า ไม่อยากเลิก เพราะว่าไม่มีเหตุผลที่จะเลิก อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้หมอมัททำแบบนี้ ถ้าคุณดูในรูปนี้ คุณจะเห็นว่าเป็นรูปเมื่อ 36 ปีที่แล้ว ตอนนั้นหมอมัทอะดูสูงวัยกว่าแฟนมากเลย คือแฟนหมอมัทอะดูแบบผอมๆ ดูแบบหน้าอ่อน ตอนนั้นนะเราอายุประมาณ 22 กันนะ หมอมัทก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเวลาผ่านไปเนี่ย หมอมัทซึ่งตอนนั้นดูฟูๆอยู่แล้ว จะต้องแบบบวมขึ้นบวมขึ้น เพราะว่าที่บ้านหมอมัททั้งคุณพ่อทั้งพี่ชายอ่ะจะดูแบบอวบๆกันทุกคน และเราก็คงจะเป็นเหมือนในการ์ตูนขายหัวเราะที่ฝ่ายชายอ่ะรูปร่างเหมือนเป็นเลขหนึ่งเลย แต่ผู้หญิงนะอ้วนกลมเป็นเลขศูนย์เลย ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ หมอมัทจะยอมให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ หมอมัทก็เลยเริ่มศึกษาและปรับปรุงตัวเองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วดูตอนนี้สิคะ จะบอกให้ก็ได้ว่าตอนนี้แรงบันดาลใจในการดูแลตัวเองให้อ่อนเยาว์เปลี่ยนไปแล้วค่ะ การเรียนในคอร์สนี้ไม่ใช่สิ่งที่ยากจนทำไม่ได้ หมอมัทเป็นมนุษย์กินขนมนะคะ หมอมัทเป็นมนุษย์กินจุกกินจิก เหมือนคุณผู้หญิงทั่วๆไปค่ะ แต่ว่าหมอมัทรู้วิธีที่สามารถว่าปรับปรุงการกินยังไงกินอะไรและกินเมื่อไหร่ ที่จะสามารถทำให้เราคงความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายได้ เนื่องจากหมอมัทเป็นผู้หญิงมีความเป็น artist ในตัวพอสมควร เห็นได้จากลูกสาวหมอมัทลีอาตี้ไงคะ สิ่งที่จะสอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องหมอหมอเรื่องแบบตับไตไส้พุงการทำงานระบบเมตาบอลิซึมแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบริหารกล้ามเนื้อใบหน้า ผิวพรรณการแต่งกายทำอย่างไรให้สามารถดูเด็กได้ คนที่ดูเด็กอยู่แล้วก็จะสามารถรักษาความเป็นเด็กได้นานนาน ถ้าเผื่อทุกคนน่ะ ได้มาอยู่ในร่างกายหมอมัทได้รู้สึกเหมือนที่หมอมัทรู้สึก รู้สึกปลอดภัย รู้สึกสบายไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปวดเลย รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าไม่มีโรคประจำตัว ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะป่วยเป็นมะเร็งเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วเราก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ เราจะสามารถรู้สึกเหมือนอย่างคนที่คนอ่อนวัยกว่าเรารู้สึกได้ จะดีแค่ไหน ที่คนที่มีประสบการณ์สูงอย่างคุณมีความรู้ซึ่งตกผลึกมาแล้ว สามารถทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับคนอายุน้อยๆกว่า สามารถทำงานประสานกันได้อย่างดี สังคมเราก็คงจะดีขึ้นมากมาย เพราะว่าสังคมต้องการคนที่มีประสบการณ์ที่ตกผลึกแล้วอย่างเราค่ะ ก็คือแบบปลื้มค่ะ ที่สำคัญอยากเน้นตรงนี้ ของขวัญล้ำค่า ที่คุณจะสามารถมอบให้กับคนที่คุณรักได้ มอบให้กับลูกๆของคุณได้ ไม่ใช่เป็นมรดก ไม่ใช่เป็นเงินจำนวนมากๆ ที่คุณหามรุ่งหามค่ำทำงาน สร้างไว้ให้เขา แต่เป็นคุณเองอะ คุณที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ที่สดใสที่สามารถหาความสุขให้กับตัวเองได้ ที่พึ่งพาตัวเองได้ มีอนาคตที่ดูแล้ว ดี ดีและดี ไม่ได้เป็นคนที่หดหู่ที่จะดูเหมือนร่วงโรย และกำลังจะเป็นภาระให้คนอื่นในอีก 10 หรือ 20 ปีต่อไปข้างหน้า ขอบคุณนะคะที่ดูจนมาถึงตอนนี้ ถ้าสนใจก็สมัครคอร์สได้เลยนะคะ ส่งข้อความไปแล้วหมอมัทจะเป็นคนตอบเองค่ะ บ๊ายบายก่อนนะคะ